สุดยอดคนแต่งเพลง คนร้องหอบฝันข้ามโขง กลิ่นไอดนตรีสองแผ่นดิน ฟังรอบที่สามร้อยแล้วก็ว่าได้ ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเอกลักษณ์ของดนตรี ท่วงทำนองร่วมสมัย ผสมผสานได้กลิ่นไอของดนตรีสองแผ่นดินเลยทีเดียว น้ำเสียง น้ำเสียงนักร้องจากน้องคำหล้านี่นะคะ เป็นน้ำเสียงที่ใส กังวานนะคะสำหรับเป็ดน้อยเพชรลำเพลินของเราสาวฝั่งซ้ายแขวงสะหวันนะเขต ซึ่ง นาทีนี้ไม่มีใครที่จะแบบกระแสแรงขนาดนี้แล้วค่ะน้องร้องได้มีเอกลักษณ์โดดเด่น นะคะต้องยกนิ้วให้กับทีมงานโปรดิวเซอร์ อย่างอาจารย์สวัสดิ์สารคามผู้เรียบเรียง และอาจารย์ซอเกษตรวิสัยเพชรลำเพลินผู้ประพันธ์เนื้อร้องและทำนองนั่นเอง และห้องบันทึกเสียงตุ้มโฮมสตูดิโอ ทีมโปรดักชั่นพ่อผู้ใหญ่บ้านแม่พรพิรดีน้องแอดมินโมด้วยนะคะต้องขอชื่นชมอย่างจริงใจเลยนะคะอันนี้แอดมินขอชื่นชมเลยนะคะ ชื่นชมทุกคนอย่างจริงใจที่ ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยนะคะทำให้น้องคำหล้าเป็ดน้อยของเรา ได้มีวันนี้วันที่สวยงามแบบนี้ค่ะ เสียงเพลงที่เธอบรรเลงให้ฟัง ไม่ผิดหวัง ฟังเสนาะจับใจจริงๆน้องทำได้ดีสมกับที่พวกเรานะคะแอดแล้วก็ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ ที่ นะคะก่อน หน้านี้ก็ช่วยกันผลักดัน สุดยอดเลยน้องคำหล้าขอให้ดังๆปังๆไปข้างหน้าเด้อ สุดยอดทั้งคนแต่งคนร้องปังๆเลยค่ะ เมื่อฟังแอดชื่นชมน้องคำหล้าเป็ดน้อยของเรา เอฟ ซี พี่ๆน้องๆลองมาฟังตัวอย่างบางช่วงบางตอนของเพลงหอบฝันข้ามโขงของน้องเป็ดน้อยก๊าบๆของเราดูนะคะ
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน สะอ่อนแฟนเสีย ซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกินน้ำตาสิไหลยามได้ออกเกินบนเพชรลำเพลินแฟนเอิญคำลา หอบฝันข้ามโค้งมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอลำสาวลาวตัวน้อยต้อยตำหาสาวกินคำเพื่อเลี้ยงครอบครัวถิ่นแดนไทยเขาว่าวิไลงานสัวเงินสัวมีเพียงน้ำเสียงติดตัวสมัครไปทั่วหลายวงหมอลำ เดินออกยำผิดหวังกะบางแน่เดินออกยำผิดหวังกะบางแน่แต่แฟนแค่บ่น้อยคอยเว้าซอยเสียเก็บผ้าเสื้อว่าสิเมื่อริมโขงในความฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้ บุญมีสาวสวรรค์นาเขตเพชรก็คือเพชรได้อยู่เพชรลำเพลินหัวหน้าเพิ่นโทส่วนเสินน้ำตาบังเอิญอาบความดีใจ ใบบุญแฟนเสียแฟนคลับ ก้มลงกราบที่อุปการะคุณอาจารย์สวัสดิ์บรรเลงดนตรีสวยนุ่นเป็นไอเป็นอุ่นให้คำลามีแห้งใจ ลาบ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่ ลาบ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่อันความจนความแย่ ความแย่คือสีสวงเสา ลาสีฟ้าวฝึกลำฝึกเสียงเมื่อเป็นแฟนอยู่เคียงยัง เมื่อบ่ได้ จากนี้จะขอ ขอไปให้ไกลสุดฟ้าเหนือ จะรอวันนั้นในวันที่ฝันเป็นจริง พ่อแม่สบายความยากหายหายเป็นปิดทิ้ง ซาบซึ้งน้ำใจจริงๆแฟนคลับแฟนเสียทุกคน ลาสิมนเนอ สิมนโอ้ยทนฝึกคักแน่คันน้ำเสียงยังแย่ ยังแย่เอาไพ่ลาแน่เด้อ บ่ได้เพอเป็นเบอร์หนึ่งแข่งไผขอพี่น้องลาวไทย ซอยเสียกะบุญแล้วหากแพงกะบุญแล้วเออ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  จากนี้จะขอ ขอไปให้ไกลสุดฟ้าเหนือ จะรอวันนั้นในวันที่ฝันเป็นจริง
เป็นไงบ้างคะ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ เมื่อฟังเพลงนี้แล้ว เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ คิดอย่างไร คิดเหมือนแอดไหมคะ อย่างไร แอดก็อยากบอกอีกว่า ทำออกมาได้ดีมาก ลงตัวทุกสัดส่วนนะคะ พัฒนาการของน้องดี ดีขึ้นจนผิดหูผิดตาเลยเชียว รอผลงานม่วนๆต่อเด้อน้องคำหล้า ขอให้น้องคำหล้าและทีมงานเพชรลำเพลินสู้ๆนะคะ อาจารย์ทำดนตรีได้ม่วนสุดๆ อาจารย์ อาจารย์สวัสดิ์นะคะ ทำดนตรีทำได้ม่วนสุดๆ แล้วก็อาจารย์ซอก็แต่งเพลงได้สุดยอด ม่วนๆค่ะ ขอให้ปังๆนะคะ ยังไงแอดนะคะ ในฐานะ เอฟ ซี ของน้องคำหล้าคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ก็อยากจะบอกอีกนะคะ อยากบอกว่าสุดยอดเลย เป็ดน้อย เสียงดีมาก เสียงสว่าง หน้าตาก็น่ารักดูสดใสนะคะ ฟังได้เรื่อยๆนะคะ เพลงของน้องเป็นเพลงที่แบบ ไม่ได้แรงอะไรนะคะ ฟังได้เรื่อยๆ ฟังสนอหูนะคะ ก็ขอให้น้องเป็ดน้อย เมื่อดังแล้ว ย้ำนะคะ เมื่อดังแล้ว มีแฟนเพลง แฟนเพจ มีผู้ติดตาม นะคะ และกระแสของน้องก็มาแรงมากๆ ยังไงก็อย่าหลงละเลง ขอให้คิดก่อนทำ จะทำอะไรนะคะ ปรึกษาผู้ใหญ่ที่อุ้มชูเรา และก็เมตตาเรา รับรองได้เลยค่ะว่าน้องจะไม่มีวันตกต่ำ ถือว่าเป็ดน้อยของเรามาดี มาถูกทาง ถูกที่ ถูกเวลานะคะ และน้องเป็ดน้อยหรือคำหล้าของเราก็ไม่ต้องไปแข่งกับใคร แข่งกับตัวเอง ทำวันนี้ให้ดีนะคะ สุดท้ายแล้ว แอดก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน สะอ่อนแฟนเสียซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกินน้ำตาสิไหลยามได้ออกเกินบนเพชรลำเพลินแฟนเอิญคำลา หอบฝันข้ามโค้งมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหม ลำสาวลาวตัวน้อยต้อยตำหาสาวกินคำเพื่อเลี้ยงครอบครัวถิ่นแดนไทยเขาว่าวิไลงานสัวเงินสัวมีเพียงน้ำเสียงติดตัวสมัครไปทั่วหลายวงหมอลำ เดินออกยำผิดหวังกะบางแน่เดินออกยำผิดหวังกะบางแน่แต่แฟนแค่บ่น้อยคอยเว้าซอยเสียเก็บผ้าเสื้อว่าสิเมื่อริมโขงในความฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้ บุญมีสาวสวรรค์นาเขตเพชรก็คือเพชรได้อยู่เพชรลำเพลินหัวหน้าเพิ่นโทรส่วนเซินน้ำตาบังเอิญอาบความดีใจ ใบบุญแฟนเสียแฟนคลับ ก้มลงกราบที่อุปการะคุณอาจารย์สวัสดิ์บรรเลงดนตรีสวยนุ่นเป็นไอเป็นอุ่นให้คำลามีแห้งใจ ลาบ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่ ลาบ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่อันความจนความแย่ ความแย่คือสีสวงเสา ลาสีฟ้าวฝึกลำฝึกเสียงเมื่อเป็นแฟนอยู่เคียงยังเมื่อบ่ได้ จากนี้จะขอ ขอไปให้ไกลสุดฟ้าเหนือ จะรอวันนั้นในวันที่ฝันเป็นจริง พ่อแม่สบายความยากหายหายเป็นปิดทิ้ง ซาบซึ้งน้ำใจจริงๆแฟนคลับแฟนเสียทุกคน ลาสิมนเนอสิมนโอ้ยทนฝึกคักแน่คันนำเสียงยังแย่ ยังแย่เอาไพ่ลาแน่เด้อบ่ได้เพ้อเป็นเบอร์หนึ่งแข่งไผขอพี่น้องลาวไทยซอยเสียกะบุญแล้วหากแพงกะบุญแล้วเออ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  จากนี้จะขอ ขอไปให้ไกลสุดฟ้าเหนือ จะรอวันนั้นในวันที่ฝันเป็นจริง พ่อแม่สบายความยากหายหายเป็นปิดทิ้ง ซาบซึ้งน้ำใจจริงๆแฟนคลับแฟนเสียทุกคน